สวัสดีครับ คุณครูสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ เอาละวันนี้เราก็มาต่อแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง กันนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องราวเดิมๆนะครับ แต่เราก็น่าจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเมื่อกี้ครูดูเวลาแล้วใช้เวลาไปประมาณ หก นาที หก นาทีนี่หมายถึง หก นาทีที่พูดคุยด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเวลาทำจริงๆ น่าจะอยู่ที่สักสามนาทีนะครับ มาดูกันนะมีภาพมาให้เราดูอีกแล้ว สี่นิ้วลบด้วยเท่าไหร่ครับจำนวนหนึ่งอ้าวสี่ เราลบด้วยจำนวนเท่าไหร่ครับหนึ่งเหลือเท่าไหร่ สามเอาเซต ใส่คำตอบเลย สาม สามนิ้วแล้วก็ลบด้วยสองจุดนะฮะน้องต้องเชื่อมโยงองค์ความรู้นะครับที่มีอยู่นะครับบวกสาม แล้วก็ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งอ่ะเซตใส่คำตอบ อ่ะมาดูกัน บวกสี่แล้วก็ลบหนึ่งทำยังไงบวกสี่ เอาสี่นิ้วออกมาแล้วก็ลบด้วยหนึ่งเก็บข้างล่างเห็นไหมครับเก็บนิ้วล่างลบด้วยเท่าไหร่ครับหนึ่งเหลือเท่าไหร่ สามเอาเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สอง บวกสองแล้วก็ลบหนึ่งเอามาบวกสอง แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งอ่ะเซตใส่คำตอบ บวกสี่แล้วก็ลบหนึ่งบวกสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งนี่ลบข้างล่างเก็บไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับสามอ่ะเซตใส่คำตอบ ต่อไปบวกสองแล้วก็ลบด้วยสองข้อที่สี่บวกสอง แล้วก็ลบด้วยสองเหลือเท่าไหร่ครับศูนย์เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ห้าบวกสามลบด้วยสองบวกสาม ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่หกบวกสามแล้วก็ลบด้วยหนึ่งบวกสาม แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับสองอ่ะเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่เจ็ดบวกสี่แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเอามาบวกสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับสามเซตใส่คำตอบ ข้อที่แปดบวกสองแล้วก็ลบด้วยสองอ่ะบวกสอง แล้วก็ลบด้วยสองเหลือเท่าไหร่ครับศูนย์อ่าใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่เก้าบวกสามแล้วก็ลบด้วยสองบวกสาม แล้วก็ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สิบบวกสี่แล้วก็ลบด้วยหนึ่งบวกสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับสามเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบเอ็ด บวกสี่แล้วก็ลบด้วยหนึ่งบวกสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับสามเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบสอง บวกสองแล้วก็ลบด้วยหนึ่ง บวกสองแล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับหนึ่งเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบสาม โจทย์บอกว่า บวกสี่แล้วก็ลบด้วยหนึ่งบวกสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับสามเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบสี่ บวกสองแล้วก็ลบด้วยสองบวกสอง แล้วก็ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับศูนย์ ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบห้า บวกสามแล้วก็ลบด้วยสอง บวกสาม แล้วก็ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งอ่ะเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบหก บวกสามแล้วก็ลบด้วยหนึ่ง บวกสามแล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับสองอ่ะเซตใส่คำตอบ ต่อไป ข้อที่ สิบเจ็ด บวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วยสามบวกหนึ่ง แล้วก็บวกอีกสามคำตอบคือเท่าไหร่ครับสี่อ่ะเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบแปด บวกสองแล้วก็ลบด้วยสองบวกสอง แล้วก็ลบด้วยสองคำตอบคือศูนย์เซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ สิบเก้า บวกสามแล้วก็ลบด้วยสองบวกสาม แล้วก็ลบด้วยสองเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับหนึ่งเซตใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบ บวกสี่แล้วก็ลบด้วยหนึ่งบวกสี่ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับสามเซตใส่คำตอบ ทีนี้ข้างล่างก็เป็นการบอกโจทย์นะครับก็ครูก็ได้แนะนำไปละแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ที่สอนน้องหรือคุณครูก็สามารถที่จะทำไมครับ เอาโจทย์พวกนี้มาบอกก็ได้อย่างเช่นว่าเอาน้องๆครูจะบอกโจทย์นะคุณครูอาจจะบอกจากข้อสิบ บอกไล่ย้อนกลับใช่ไหมฮะเอาทุกคนทำข้อที่หนึ่ง บวกสี่ลบหนึ่ง เซตน้องๆก็เอาคำตอบมาทำไมครับใส่ ข้อที่สองบวกสามลบสองเซตน้องก็คำตอบมาใส่ข้อที่สองต่อไปข้อที่สามบวกสองลบสองเซตน้องก็คำตอบมาใส่เราก็เอาโจทย์พวกนี้บอกได้ นะครับแต่ว่าเราก็แค่บอกให้มันสลับกันนะครับ โอเคพรุ่งนี้จะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะครับ สวัสดีครับ